หลงเที่ยวมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับหลงเที่ยวจะพาเพื่อนๆมาชิมของอร่อยในย่านตรอกสุกรกัน
อืมใช่ วันนี้เรามากันแต่เช้าเลย
ใช่ครับ ตอนนี้เรามาเปิดคลิปกันที่หน้าวัดไตรมิตรนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชิมของอร่อยไล่ตั้งแต่ต้นซอยยันท้ายซอยเลยนะครับผม
ยันท้ายซอยใช่ ไปกันค่ะ
ไปกันครับ
คนรักก๋วยเตี๋ยวต้มยำห้ามพลาดเลยนะก๋วยเตี๋ยวตอกโรงหมู ทางร้านการันตีมาว่าอร่อยแซ่บเสด็จ 11 กะโหลก ส่วนเมนูมีให้เลือกหลากหลายเลยค่ะก๋วยเตี๋ยวต้มยำเล้งแซ่บเกี๊ยวอวบลวกหรือทอดก็ได้ เราสั่งมา2อย่างมาชิมกัน
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ อันนี้เรามากินที่สาขาซอยสุกรนะครับก๋วยเตี๋ยวตอกโรงหมูวันนี้ชามแรกบะหมี่ น้ำต้มยำไม่เอาเครื่องในนะครับเรามาชิมน้ำซุปก่อนเลย โหดีไม่ต้องปรุงเลยครับ อร่อยอร่อยแบบกลมกล่อมเลย เส้นลวกดีมากครับน้ำซุปดี ชอบน้ำซุปมากเลยปรุงรสมาแบบ ถูกใจเลยครับกลมกล่อมมากอร่อยมากครับ เนี่ยชามมะเครื่องแน่นนะครับมีหมู มีเต้าหู้นะครับผมแล้วก็ มีเกี๊ยวกรอบ แล้วก็มีหมูสับนะครับชามต่อมานะครับเกี๊ยวอวบทอดต้มยำแห้งนะครับ ไส้แน่นๆเลยนะครับผมชิมนะครับ เวลาทานนะครับเราโปะกับน้ำต้มยำเขาด้วยนะครับ
กับเครื่องเนาะ
อร่อยมาก โจ๊กกรอบหมูแน่น น้ำต้มยำอร่อยมากครับกลมกล่อมอันนี้แนะนำเลยครับอร่อยจริง หลังจากเราทานก๋วยเตี๋ยวตอกโรงหมูมานะครับร้านตรงนี้ครับอร่อยมากเลยต้มยำอร่อยมากเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปร้านอีกร้านหนึ่งนะครับชื่อร้านสีมรกต
ใช่แค่
ไม่ไกลไม่ไกลเนาะ
เออเดินตรงข้ามกันเลย
ใช่ครับเดี๋ยวไปทานกันนะครับผม
ข้าวหมูแดงสีมรกตร้านเก่าแก่ที่อยู่ในตอกโรงหมูมากกว่า 70 ปี บรรยากาศภายในร้านยังคงความคลาสสิกมากๆเลยค่ะ เขาบอกว่าทางร้านเอาหมูแดงหมูกรอบกุนเชียงไปย่างด้วยเตาถ่าน เพื่อให้ได้ความกรอบหอมอร่อย
สองนะครับข้าวหมูแดงหมูกรอบ กุนเชียงแล้วก็ไข่ใส่ทุกอย่างกันเนาะร้านสีมรกตนะครับเรามาชิมกันนะครับร้านนี้แบบ เห็นแล้วแบบชื่นใจมากครับพริกแบบ เติมแบบไม่อั้น
ให้มาเป็นกะละมัง
กะละมังแล้วครับผม ชิมของชอบก่อนนะครับชิมหมูกรอบครับผม
น้ำราดเป็นไง
น้ำราดอร่อยหวานหวานหมูกรอบก็เนื้อแน่นนุ่มแต่หนังก็กรอบบางครับอร่อยมาก ไอคอมโบนะครับหมูแดงไข่กุนเชียงครับผม อร่อยมาก
เป็นไง
<laughs> ก็อิ่มเลยครับผมหลังจากที่ทานข้าวหมูแดงหมูกรอบที่สีมรกตไปนะครับให้เยอะมาก
ใช่ สองร้านแล้วเนาะ
2 ร้านละจานเมื่อกี้65 บาทเองนะ
เอออย่างเยอะเลย
มีทุกอย่างเลย หมูแดงหมูกรอบไข่กุนเชียงนะครับ
ใช่ต่อไปอ่ะต่อไปไปไหนต่อ
ต่อไปเดี๋ยว ชั่งใจว่าจะไปกินต่อหรือว่าไปคาเฟ่นะครับ
พักก่อนไหม
อาจจะพักพาเพื่อนๆไปคาเฟ่ก่อนได้เนาะเดี๋ยวดูนะว่าเราไปคาเฟ่ไหนกัน
ใช่
โอเคครับ ตอนนี้เราจะไปคาเฟ่กันนะครับ ตอนนี้อยู่บนถนนพระราม
ใช่
4เรามาจากแยกไมตรีจิตเนาะ
เราจะไปคาเฟ่มีชื่อว่า
เจดคาเฟ่นะ
Jade Old Town
Jade Old Town คาเฟ่ครับผมเดี๋ยวไปดูครับเพื่อนๆ
ถึงแล้วค่ะ Jade Old Town จากอาคารเก่าแก่อายุกว่า100 ปี สู่คาเฟ่สไตล์จีน บรรยากาศภายในร้านคล้ายๆโรงน้ำชาสมัยก่อนเลยค่ะเพื่อนๆ ส่วนเมนูขนมและเครื่องดื่มมีให้เลือกเยอะเลย น่ากินทั้งนั้น แถมราคาสบายกระเป๋าด้วยนะ ตอนแรกคิดว่าภายในร้านต้องร้อนแน่ๆ แต่ไม่ใช่เลยค่ะ เห็นเปิดโล่งแบบนี้ แต่เย็นสบายด้วย เพราะทางร้านเขาติดเครื่องปรับอากาศไว้ นั่งชิลมากๆเลย ขอเมาส์เลยค่ะ คุณสาบอกว่าจะมาดูเฉยๆไม่ซื้อ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง
เดี๋ยวไปดูกันนะมันซื้อเปล่า
Amass Art Toys คาเฟ่สำหรับคนรักกล่องสุ่ม Art Toys Art Toy ก็คือของเล่นในรูปแบบศิลปะที่ออกแบบโดยศิลปิน และผลิตในจำนวนจำกัดทำให้ Art Toy บางชิ้นมีมูลค่าที่สูงนั่นเอง สำหรับพวกเรามือใหม่มากๆเลย เดินวนในร้านกันหลายรอบมาก เลือกไม่ถูกค่ะ อ๋อ ทางร้านมีอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมด้วย เพื่อนๆสามารถประกอบเป็นพวงกุญแจตามใจชอบได้เลยค่ะ Scoop by Itti ร้านไอติมโฮมเมดเขาบอกว่าใช้วัตถุดิบคุณภาพดี มีหลายรสให้เลือกด้วย นายไก่ปอเปี๊ยะสด เป็นรถเข็นอยู่ปากซอยสุกร1จุดสังเกตอีกอย่างก็คืออยู่ติดกับเซเว่นเลยค่ะเพื่อนๆ ปอเปี๊ยะสดไส้แน่นๆ พร้อมน้ำราดรสกลมกล่อม เราสั่งแบบ 3 เส้น 60 บาทค่ะ แดง ราชาหอยทอด ร้านในตำนานกว่า100 ปี ใครมาตอกโรงหมูก็ต้องกิน เราก็อยากกินเหมือนกัน แต่ รอนานมากๆเลย ช่องกี่หมูสเต๊ะ เจ้าอร่อยตอกโรงหมู อดกินอีกแล้ว วันที่พวกเราไปปิดร้านพอดีค่ะ เจ๊คุ้งตลาดสวนหลวง ร้านเกาเหลาเลือดหมูอยู่ใกล้ๆกับตอกโรงหมู เดี๋ยวมาชิมกันค่ะ
มื้อกลางวันใกล้มื้อเช้ามากเลยนะครับ เรามากิน เกาเหลาเลือดหมูเจ๊คุ้ง ตลาด สวนหลวงนะครับ อันนี้อยากมากินมากเห็นพี่มาวินมากินเนาะ พี่ก็กินน่าอร่อยมากเลย
ตามช่องดังเนาะ
ตามช่องพี่มาวินมาครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับ นี่ที่เราสั่งนะครับ พอดีผมเป็นคนไม่ทานเครื่องในก็เลยสั่งหมูสับนะครับ หมูกรอบแล้วก็หมูชิ้นนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ โห หอมใส่พริกไทยมากครับ อร่อยครับ แบบว่าหอมพริกไทยมากๆเลย มาชิมหมูกรอบกันครับ หอมมากครับ หมูชิ้นครับ หมูนุ่มหมักมันดีมากเลย ทำไมกินเหมือนหิวอะเนาะ กินมาหลายร้านนะแต่ร้านนี้แบบอร่อยมากเลยครับ กินเหมือนหิวเลย เจ๊คุ้งแนะนำนะใครมาแถวตรอกสุกรเนี่ย เจ๊คุ้ง ตลาดสวนหลวงนะครับ อร่อยมากเกาเหลาอร่อยมาก อันนี้แฟนบอกอิ่มแล้วนะครับ แต่อันนี้สั่งมาชามที่2ไม่รู้มาได้ไงครับ อันนี้ก๋วยจั๊บน้ำใสนะครับ มีหมูกรอบเลือดนะครับ แล้วก็กระเพาะนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมน้ำซุปนิดนึง น้ำซุปเขาดีมากเลยครับ ดีจริงน้ำซุป
เชงเชงเนาะ
ไม่เชงอร่อยมาก หอมพริกไทยอร่อยมาก
ขนมโดนัท ร้านนี้อยู่หน้าวัดไตรมิตร ป้ายหน้าร้านเด่นสะดุดตามากเลย 3 ชิ้น 28 บาท ราคานี้หาได้ที่ไหน ขนมโดนัททอดสดใหม่ เสิร์ฟให้แบบร้อนๆเลยค่ะ ขอบอกว่าอร่อยมาก ตอกโรงหมูมีแต่ของอร่อย ตั้งแต่ปากซอยยันท้ายซอย บางร้านยังไม่ได้ชิมเลย ไว้ครั้งหน้าพวกเราจะมาแก้ตัวใหม่ ฝากเพื่อนๆ ติดตามและเป็นกำลังใจให้พวกเราหลงเที่ยวด้วยนะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ